สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับพี่ปอร์กสินะคะ วันนี้นำอะไรมาฝากแฟนๆ Daily News กันคะ
อ่าก็ต้องขอบคุณ Daily News มาก ๆ ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆ Daily News ด้วยนะครับ วันนี้พี่ปอกสินะครับก็นำซิงเกิลใหม่นะครับ
ค่ะ
มามาฝากกันชื่อซิงเกิลว่าเธอเป็นมิตรหรือเป็นมิจนะครับ
อ่าเธอเป็นมิตรหรือเป็นมิตรทำไมถึงเอามิตรทั้งสองตัวมารวมกันคะ
มาเล่นกันใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าก็เพราะว่าเอ่อเรื่องเนี้ยเรื่องเอ่อเรื่องราวของมิจฉาชีพนะครับ แล้วก็ความเอ่อความความเป็นเพื่อนความความความเป็นมิตร
อ่า
เอ๊ะแล้วเอ่อในยุคนี้เราจะดูยังไงว่าใครเป็น มิตรจริงใครเป็นมิตรจี้ใช่ไหมครับ
มิตรจริง อ่า
ในในยุคเนี้ยเอ่อมิจฉาชีพเนี่ย เยอะมาก เรียกเรียกว่าไม่ได้อยู่แค่ในข่าว แต่อาจจะอยู่ใน inbox เราก็ได้
อ่า
นะครับ เออมันเป็นยุคที่มิจฉาชีพเยอะมาจริง ๆ ในช่วง สิบ ปีมาเนี้ยใช่ไหมครับ
อืมอืม
ทั้งสแกมเมอร์ทั้งต่างๆ ก็เออเลยทำให้ผมเกิดแรงบันดาลใจว่าในในยุคที่เอ่อเรื่องราวเนี้มันเป็นแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเราไปแล้ว แต่ว่ากลับไม่มีเพลงรักเพลงไหนเลยที่นำเรื่องนี้มาพูด
อืม อืม
นะครับ ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจจากเรื่องจริงด้วย เพราะว่าก็ได้เจอมิจจี้ในในชีวิตด้วยนะครับ
อุ๊ยโดนวิจจี้ตกเหรอคะหรือยังไง
<laughs> ครับก็เอ่อเมื่อประมาณสัก เจ็ด ปีที่แล้วเคยโดนแฮ็กเพจนะครับ
อ่า
อ่าก็แฮ็กสองเพจแต่ก็กู้กู้กลับมาได้เพจหนึ่ง
อืม
แล้วก็อีกเพจหนึ่งก็ก็ก็ไม่ได้ จากวันนั้นเนี่ยก็เลยเอ่อเกิดการเรียนรู้เราก็ต้องระวัง
อืม
นะครับแล้วเราก็เลยระวังมามามาตลอดตั้งรหัสสองชั้น ไม่เชื่อง่ายโน่นนี่นั่นเช็คตลอดก็ไม่เคยเอ่อ
โดนอีกเลย
ไม่เคยมีความเคลิบเคลิ้มยิ่งถ้าเป็น romance scam ด้วยยิ่งไม่ไม่เออไม่มีความเคลิบเคลิ้มแต่ว่ามีอืยู่ครั้งหนึ่งอ่าเมื่อประมาณสักปีกว่าๆที่แล้วนะครับก็มี
อ ม
เอ่อคนหนึ่งทักเข้ามา แล้วก็ดูท่าทางเราก็เอ๊ะมันก็น่าสงสัยแหละ แต่ว่าด้วยความที่เออสวย เออเออโปรไฟล์รูปดูสวยมาก
ดีใช่ไหมคะอา
อ่าแต่ตัวจริงจะเป็นไงไม่รู้แต่ว่ารูปนี่ถูกสเปคมาก แล้วเขาก็มีลูกล่อลูกชนอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เราเกือบจะเคลิ้มไปเหมือนกัน
อา อาอันนี้ก็คือเพลงนี้สร้างมาจากชีวิตจริงของเราเลย
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
ประสบการณ์โดยตรงอยากจะถ่ายทอดให้ผู้ชมได้ฟังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วเรียกได้ว่าเพลงนี้เรียกถือว่าเป็นซิงเกิลแรกที่จริงจังเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยทำงานเป็นเบื้องเป็นเบื้องหลังนะครับ
อืม อา
อ่าเอ่อสร้างบทเพลงให้ศิลปินหลาย ๆ คนที่ใครต่อใครรู้จักนะครับ
อืม ก็เรียกได้ว่าหลายคนน่ะแฟนๆหลายคนก็คุ้นชื่อของพี่ปอร์กสิดีแต่อาจจะไม่เคยพบเจอหน้าตาเบื้องหน้าสักเท่าไรใช่ไหมคะ
ครับครับ
นึกยังไงถึงผันตัวเองมาเป็นเบื้องหน้าให้ให้กับตัวเอง
เออ เรียกว่าเกิดแรงบันดาลใจดีกว่า จากที่เราไม่ค่อยมี
อา
passion คือ passion เราตั้งแต่เด็กเนี่ย คืออยากเป็นนักแต่งเพลงเป็นโปรดิวเซอร์ทำเบื้องหลังตลอด
อืม
เพื่อนๆ อยากจะทำเบื้องหน้ามากกว่า ยังมีคนที่เคยแซวเราว่าเออไม่เอองั้นเขาจะเป็นนักร้องให้เราแต่งเพลงให้อะไรเงี้ย
อา
อ่าซึ่งเราก็จะชอบอยู่เบื้องหลังนะครับแต่แต่ว่าพอผ่านมาถึง
อืม
เอ่อตอนนี้อาจจะด้วยวันด้วยวันเวลาเราผ่านวิกฤตมาหลายครั้งในประเทศเช่นตอนเรื่องโควิดเรื่องอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราเรารู้สึกว่าอายุเราก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
อืม อืม
เราเลยเริ่มรู้สึกว่าประสบการณ์เราก็มากพอเราอยากจะสร้างความสุขเบื้องหน้าบ้างแล้วมันก็เกิด passion อย่างอย่างมากว่าเอ้ยเราอยากจะเปลี่ยนแปลงมันมี passion พอที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยการที่ลดน้ำหนักเกือบสามสิบกิโลนะครับ
ว้าว
จากตอนที่น้ำหนักเนี่ยไปแตะถึงร้อยเลยทีเดียวนะครับก็ลดลงมาเกือบสามสิบกิโลนะครับ
อืม
พอเรามี passion แรงขนาดนี้เราพัฒนาตัวเองแล้วเราก็เอออยากจะทำจริงจังนะครับมันก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องทำแล้วครั้งเออครั้งนี้ครับ
อืม งั้นพอเรา ครั้งนี้เราเป็นเบื้องหน้าแล้ว แล้วเราก็เคยทำเบื้องหลังมาแล้ว
ครับ
เราก็จะเห็นจุดที่ชัดเจนในความที่เราทำให้เขา แล้วเราทำให้เราเอง
ครับ
มันเป็นยังไงคะ มันแตกต่างกันไหม ระหว่างที่เราทำงานให้กับตัวเอง และทำงานให้กับคนอื่น
ครับถ้าเราทำงานให้คนอื่นเนี่ยมันก็เหมือนกับเราเป็นช่างตัดผมหรือช่างแต่งหน้าที่แต่งให้คนอื่น
อา
มันจะเห็นชัดเห็นทั้งคนที่ชอบเขาที่มองเขาเข้ามาทั้งตัวเขามันก็จะจะยิ่งเรามีประสบการณ์มันก็จะทำได้ถนัดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าทำให้ตัวเองเนี่ยมันจะมีความเอ่อมองเห็นตัวเองได้ยากกว่านิดนึงอ่าเหมือนช่างตัดผมหรือช่างแต่งหน้าที่ทำให้ตัวเองแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้แต่ด้วยประสบการณ์ที่เราไม่ได้แบบอยากทำแล้วทำเลยในเบื้องหน้าเลยเราทำเบื้องหลังมาเยอะมากนะครับเออเรียกว่าบทเพลงผมเนี่ยเออเกินน่าจะเกือบเกือบหรือเกินห้าร้อยเพลงด้วยซ้ำที่ได้ออกไปนะครับในระยะเวลาสามสิบกว่าปีสามทศวรรษที่ผ่านมานะครับก็เออมันทำให้เรามีประสบการณ์พอสมควรแล้วเราไม่ได้เป็นแค่นักแต่งเพลงแต่เราเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
อืม อืม อา
นะครับก็ทำให้เออหลายๆคนเช่นคุณดังพันกรน้องดังพันกรแม่นายของเรานะครับ
อา แม่นาย <chuckles>
อ่าให้เกอร์ลี่เบอร์รี่เอ่อทำให้ดี
อา
ทู บี ทำให้บี้สุกฤษฎิ์ทำให้หลายๆคนนะครับทำให้พี่เบิร์ดก็มีด้วย
อืม
ครับก็มันก็เลยทำให้เรามีประสบการณ์พอเรามีประสบการณ์แล้วเราก็มีความรู้ที่เราเป็นเหมือนอาจารย์สอนสร้างแบรนด์ด้วยแต่จะเป็นลักษณะแบรนด์บุคคลซะส่วนใหญ่นะครับเพราะเราทำแบรนด์ศิลปินศิลปินก็คือบุคคลใช่ไหมครับ
อืม อืมค่ะ
มามาเยอะพอสมควรมันก็เลยทำให้เราตกผลึกตัวเองได้ง่ายกว่าที่เราเราไม่เคยทำมีประสบการณ์
อา
ครับมันก็เลยเหมือนเราแต่งหน้าให้ตัวเองก็ยังแต่งได้ครับ
อืม อย่างพี่ปอบอกเมื่อกี้ว่าพี่ปอผ่านมาแล้ว สาม ทศวรรษเนาะ
ครับ
ในยุคแรก ๆ ที่เป็นเทปใช่ไหมคะ จนถึงวันนี้มันเป็นสตรีมมิงแล้วความแตกต่างในการทำงานมันแตกต่างกันไหมคะ?
ครับ ครับ เออถ้าการมีความแตกต่างกันอยู่แล้วเพราะทุกอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรอยู่ที่เดิมใช่ไหมครับอย่างแต่ก่อนเนี้ยเออเราแต่งแค่เพลงหนึ่งมันมีทั้งลิขสิทธิ์เพลงเปอร์เซ็นต์เทปโน่นนี่นั่นอาจจะแต่งแค่เพลงสองเพลงอยู่ได้ทั้งปีก็มีรายได้ที่พอใช้ได้นะครับแต่ว่าพอเออปัจจุบันเนี่ยเออยังไม่ต้องถึงถึงถึงปัจจุบันเอายุคที่เริ่มเป็น
อา อืม
ซี ดี เป็นดาวน์โหลดอ่าเป็นเป็นเป็นยอดดาวน์โหลดก่อนนะครับก็ต้องเปลี่ยนแปลงคือทำแค่นี้ไม่ได้ละจากที่เคยแบบสามารถไปทะเลนั่งชิลมีอารมณ์ได้ใช่ไหมครับให้
อา
บิวอารมณ์เรากลับจะต้องเรียนรู้ให้มากขึ้นแล้วก็ต้องทำให้เร็วขึ้นมันถึงจะได้รายได้เท่าเดิม
อืม อืม
นะครับแต่เราทำด้วยความรักด้วยความชอบมันก็เลยสนุกมากกว่าแต่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเออไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับอ่าก็อาจจะต้องทำเยอะขึ้นในปัจจุบันก็ต้องทำเยอะขึ้นแล้วต้องฉลาดขึ้นด้วย
อืม
เราก็ต้องทำได้รอบด้านขึ้นด้วยอย่างการเป็นศิลปินสมัยก่อนเนี่ยเอออาจจะต้องพึ่งค่ายใหญ่มาก
อา
แต่สมัยนี้หลายๆคนก็ทำเองได้ แต่ว่าในการที่ทำเองได้แทบจะทุกคนใครก็อยากทำก็ทำได้ ก็ไม่ใช่ทุกคนที่ทำแล้ว success เพราะมันจะต้องมีการยอมแลกยอมเข้าเข้าใจในหลาย ๆ เรื่อง แต่ศิลปินสมัยเนี้ยผมว่ามีโอกาสมากกว่า แต่แค่ต้องพยายามมากกว่าเหมือนกัน และต้องรู้หลายเรื่องมากกว่าครับอย่างเช่น
อืม
Music Streaming จากที่เราไม่เคยต้องเออต้องรู้เราก็ต้องไปเปิดเองไปดิวเองไปทำอะไรหลายๆอย่าง
ต้องเรียนรู้เองหลาย ๆ อย่างใช่ไหม?
แม้แต่ เอ็ม วี ผมผมผมก็กำกับเองแล้วก็เขียน Storyboard เองด้วย
อ๋อ โอ้ ก็คือแบบเพลงนี้เราทุ่มสุดตัวเลย
<laughs> ครับใช่ครับ
อืมขออีกเรื่องหนึ่งพี่ พี่ปอคะ อย่างในยุคปัจจุบันเนี่ย ตอนเนี้ยลิขสิทธิ์มันมาแรงมากเลยในเรื่องของการที่แบบทวงค่าลิขสิทธิ์กัน ในยุคก่อน ๆ มันมีบ้างไหมคะ เราเจอบ้างไหม?
อา เออมีครับ เพราะว่าผมก็เอ่อทำเพลงมาใน สาม ยุคใช่ไหมครับ แล้วก็ผ่านทั้งตั้งแต่ค่ายคีตาเลยอ่าอย่างค่ายคีตาเนี่ยเขาคือลิขสิทธิ์ให้เรา
ค่ะ อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าใครสนใจเพลงคีตาของผมที่แต่งก็ติดต่อได้นะครับ
อา
ก็จะเป็น
อืม
เออเราเป็นลิขสิทธิ์ของของเราเลย แต่อย่างตอนที่ทำที่ อาร์ เอส ปัจจุบันเนี่ยเออก็แทบจะเออ
เป็นของค่ายอา
ใช่ใช่เพราะว่ามันก็เป็นสัญญาหลายๆอย่าง จะไปเรียกร้องก็อาจอาจจะเหมือนมีหลายคนที่ทำก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง
อืม
นะครับแต่ว่าจริงๆเราเซ็นเซ็นสัญญาไปในตอนนั้นแล้ว โดยโดยส่วนตัวผมผมก็ถือเออถือว่ามันมันเป็นการแลกเปลี่ยนไปนะครับ
อืม
แต่ว่าตอนที่เรามาที่ยุคเอ่อยุคที่เป็นดาวน์โหลดมาที่แกรมมี่เนี่ยแกรมมี่ก็มีธรรมาภิบาลมากๆนะครับก็คือลิลิขสิทธิ์เป็นเหมือนเป็นของทั้งเราและเขาอ่าเขาก็จะแบ่งให้เราด้วยจนปัจจุบันก็ยังได้ลิขสิทธิ์จากแกรมมี่อยู่ต้องขอบคุณมากๆครับ
อา อืม ร่วมกัน อา กลับมาที่เพลงของ
ครับ
พี่ปอต่อนะคะ เพลงนี้มันมีความพิเศษยังไง พอเราได้แบบจริงจังกับมันแล้ว
ครับเออเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่อยากจะคือนอกจากสร้างรอยยิ้มด้วย ถ้าใครได้ฟังเพลงก็จะรู้สึกว่าเป็นเพลงที่เออสร้างรอยยิ้มทำให้อารมณ์ดีนะครับอ่าเพราะว่าเออตอนก่อนที่จะออกมาเนี่ยก็ได้ให้ให้ศิลปินในเออน้องๆพี่ๆน้องๆที่เคยเอ่อทำเพลงให้
ร่วมงาน อา
อ่าเช่นน้องดังพันกรพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเอ่อคุณเอ่อน้องก้อยช็อกโกแลตคิด
อา
นะครับมีหลายๆคนเลยป๋าเทพอ่าก็พี่โอเสกสรรอะไรเงี้ยมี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 หลายๆคนประมาณเกือบยี่สิบคนนะครับที่อ่ามีน้องเก้งเคสเอ่อวงเคสเซนโดด้วยนะครับ
อืม อ๋อ
วงทีสเกิร์ตโอ้มีมีเยอะต้องต้องลองไป
มีเยอะมาก
search ดูครับอ่ามีมีคนที่เขา
ค่ะ
reaction กันอยู่กันอยู่นะครับเขาก็จะบอกกันเป็นเกือบจะเสียงเสียงเดียวกันไปในทิศทางของเพลงนี้ว่ามีรอยยิ้ม
อืม
อ่าสนุกเข้าใจคิดอะไรเงี้ยนะครับก็ก็เป็นเพลงเอ่อที่ในเบื้องต้นเนี่ยอยากจะสร้างรอยยิ้มแต่ในขณะเดียวกันก็อยากจะสร้างสรรค์สังคมแฝงเข้าไปด้วย
อา <chuckles> อืม
นะครับเพราะเป็นเรื่องของวิชาชีพ ก็อยากให้ฟังเพลงนี้แล้วก็เตือนใจเราให้ให้ระวังใจเสมอว่าอย่างอย่างในท่อนฮุกเนี่ยเออจะร้องว่าที่ดูเธอเป็นมิตรที่แท้เธอเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า ตกลงเธอหวังแค่จะหล่อหรือคบยาวต้องการทรัพย์สิ่งของหรือหัวใจนะครับก็ให้เราเตือนใจตัวเองเสมอว่าเอ๊ะเขาเข้ามาเนี่ยอะไรเราต้องเช็คดีๆ
อา
นะครับแล้วเราต้องระวังในยุคนี้ด้วยนะครับอ่าถ้าเราฟังเพลงนี้แล้วเราระวังใจเสมอเราก็จะเอ่อมีความตระหนักรู้แล้วก็ไม่เป็นเหยื่อมิจฉาชีพ
อา
ด้วยครับ แล้วแล้วก็อีกฝากอีกนิดนึงก็คือมีเอ่อกิจกรรมนะครับในเดือนธันวาคมนี้จะเปิดการ challenge ด้วย
โอ้ มี challenge ด้วยใช่ไหมคะ?
อ่าจะมี Dance Challenge แล้วก็ Talk Challenge
อา
Dance Challenge ก็คือสร้างรอยยิ้มนะครับก็เอ่อจะมาให้หลายๆคนเต้นเอ่อเต้นกันโดย create กันนะครับ
มีท่า อ๋อ ให้ ให้ชาวเน็ตเขา ครีเอต ท่าเต้นได้เลย
ใช่ครับ create ท่าว่าจะเตือนมิจฉาชีพเตือนภัยมิจฉาชีพยังไงอ่าให้ทุกคนระวังนะครับอันนี้คือสร้างรอยยิ้มด้วยแล้วก็สร้างความตระหนักรู้ในเรื่องนี้แล้วก็มี
อา อา
Talk Challenge อ่าให้แบ่งปันประสบการณ์แล้วก็อาจจะเคยเจอมิจฉาชีพมายังไงทุกคนต้องเคยเจออยู่แล้วแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรแบ่งปันเป็น
อืม
Talk Challenge
อาแล้วการตัด
นะครับ
ตัดสินคลิปต่าง ๆ อันนี้ก็คือเป็นตัวพี่ พี่ปอเป็นคนตัดสินเอง
ใช่ครับเป็น พี่แล้วก็ทีมงานนะครับอ่าซึ่งจะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับรวมมูลค่าทั้งหมดนะครับเออมากกว่า
อา
สามหมื่น บาท
โอ้โฮก็
ครับก็
เรียกได้ว่าแบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็ได้เงินรางวัลด้วย
ใช่ใช่อาจจะเป็นเงินบ้างเป็นของบ้างแต่ว่ามูลค่ารวมก็เออมากกว่า
อืม
สามหมื่น บาทซึ่งอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็เออทำให้ทุกคนได้มาสร้างสรรค์สังคมแล้วก็มีอะไรเป็นของที่ระลึกไปด้วย
อา
ครับ
ค่ะ แล้วแนวเพลงนี้ ก็คือนอกจากความสนุกแล้ว ถ้าเป็นภาษาดนตรีนี้เขาเรียกว่าเป็นแนวไหนคะ?
ครับเป็น modern pop นะครับ
อา Modern Pop
อ่าแต่ว่า modern pop เนี่ยมันก็มีหลายสีใช่ไหมครับ
ค่ะ
เออในเพลงเนี้ยผมก็เออลิงก์แนวดนตรีให้เข้ากับการแต่งตัวด้วย
อ
นะครับเหมือนใส่แฟชั่นไปในเสียงดนตรีนะครับก็คือเป็นเอ่อ
ืม อา
modern pop ในสไตล์ pop funky smart
อา
นะครับซึ่งก็คือเป็นแฟชั่นผสมกันระหว่างป๊อปก็คือ pop art อ่าเหมือนแฟแฟชั่น pop art หลายๆคนก็น่าจะเอ่อ
คุ้นเคยรู้จักอาค่ะ
ทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมครับอ่ะอย่าง อันนี้เสื้อเสื้อก็จะมีลายแบบเป็นหัวกะโหลกเป็นการ์ตูนเป็นอะไรที่มันเอ่อเชื่อมเข้ากับ social culture
อืม
อ่าดนตรีก็เหมือนกันนะก็จะมีความ mass มีความป๊อปแล้วก็เนื้อหาก็เชื่อมเข้ากับ social culture เหมือนกันก็คือเป็นเรื่องมิจฉาชีพที่ทุกคนต้องในยุคนี้ต้องอินใช่ไหมครับต้องต้องเคยผ่านนะครับอ่าแล้วก็เอ่อ
อา อืม
funky ก็จะเป็นแนวเพลงที่มีมีเอ่อความสนุกมีเอ่อเสน่ห์ของศิลปินใส่เข้าไปมี groove นะครับกับการแต่งตัวก็เช่นกันมันก็จะมีความมีเสน่ห์ของศิลปินมีมีเอ่อ groove มีความสนุกสนานใส่เข้าไปแต่
อื ม
ก็จะมีเอ่อ smart ก็คือ smart casual อ่าจะจะมีความเป็นแบบเอ่อทางการแต่ก็ลำลองอ่าใช่ไหมครับเหมือนอย่างเหมือนอย่างนี้มีสูทแต่ก็ดูสบายๆ
อืมก็อืมก็เหมือนกับเพลงเราที่ดูมีความน่ารัก
อะไรอย่างเงี้ย
แต่จริง ๆ แล้วก็มีความสบายอยู่ในนั้น แล้วก็เตือนข้อ
ใช่ครับ
มีข้อคิดต่าง ๆ อยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
อ่าเหมือนมีความสนุกแต่ก็มีรูปแบบอ่าที่ที่ดูมีรสนิยมบางอย่างสูงเข้าไปด้วยครับ
อา อืม อา อย่างเราผ่าน อ่า เขาเรียกอะไรนะ หน้าที่ต่าง ๆ มามากมายแล้ว เราคิดว่าเพลงเนี้ยความยากเต็ม สิบ เราให้คะแนนเท่าไรคะ?
ความยากเหรอครับความยากของคนฟังฟังหรือว่าเราทำ
เราทำ
อ๋อ เออผมสนุกมากมากเออมากกว่านะครับก็เออก็เลยไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันยากอะไรแต่ถ้าไม่มี
มากกว่าอืม
passion น่าจะยาก
อา <laughs>
<laughs> แต่พอมันมีเนี่ยมันมันมันจะมันมันสนุกแล้วมันก็จะคิดนั่นคิดนี่ลองทำนั่นนี่ได้แบบเป็นธรรมชาติเหมือนมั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 นจะมีแรงผลักดันจากข้างในอยู่แล้ว
อืม อืม ก็คือเพลงนี้เราทำทุกอย่างเลย ตั้งแต่ดนตรียัน เอ็ม วี เพลง
อ่าเอ่อเนื้อร้องทำนองทำเองทำทุกอย่าง
อา
นะครับแล้วก็โปรเอ่อโปรดิวเซอร์เองแต่ว่าดนตรีเนี่ยก็ทำร่วมกับทีมงาน
อื้อฮือ
อ่าโดยที่ผมขึ้นมาประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเอ่อโครงกลองวาง sound design ทุกอย่างอ่าอย่างตัวเอ่อกีตาร์จะมีสองลายมีตัวที่เป็นเอ่อเล่นเป็นเป็นกีตาร์เอ่ออะคูสติกกีตาร์ที่เล่นง่ายแต่มีดีไซน์
อา
อันเนี้ยเราเป็นคนเล่นเล่นเองในในเพลงจริงเลย
อ
อ่าแต่จะมีอีกืลายนึงที่จะออกฟังก์ดูแบบมี
ม
groove มีความเก๋านิดนึงให้น้องที่มีฝีมือด้านนี้โดยตรงมาเล่นชื่อชื่อว่าน้องเทิงนะครับ
อ
อ่าก็เขาเล่นให้เอ่ออายุยังยังไม่สามสิบเลยนะครับเอ่อเล่นให้กับคุณสุกัญญามิเกลพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติแต่ว่าฝีเอ่อฝีมือดีนะครับ
ืม เรียกได้ว่ารวมพลคนฝีมือดีมาอยู่ในเพลงนี้เลย
ใช่ครับแล้วก็มีน้องอีกคนนึงก็ช่วยทำเบสแล้วก็คีย์บอร์ดซึ่งน้องคนนี้ชื่อน้องไตเติ้ลนะครับอายุแค่ยี่สิบ
อา
อ่าเป็นเลือดใหม่เลย
โอ
ครับเพราะฉะนั้นในเพลงนี้มันก็จะมีสีสันของทั้งความเก๋าทั้งความเอ่อป๊อปง่ายมีดีไซน์แล้วก็จะมีเอ่อ
้
gen ใหม่มีความใหม่เข้าเข้ามาผสมกันด้วยครับ
ความใหม่ เข้ามา อา เรียกได้ว่าผสมผสานทั้ง Gen เราและ
ใช่ครับ
Gen ใหม่เข้าร่วมกัน
ใช่ครับใช่ครับ
อา มาถึงด้าน เอ็ม วี นะคะ เป็นยังไงสำหรับ เอ็ม วี เนื้อหามันเป็นยังไงบ้างคะ?
ครับเอ่อ เอ็ม วี เนี่ยก็จะเป็นแนว romantic comedy ผสม sexy and detective นะครับอ่าอ่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยนิดเออนิดหนึ่งก็คือเป็นรักกุ๊กกิ๊กเรียกรอยยิ้มเอ่อแอบแซบซีดและซ่อนปมปริศนา
อา อื
นะครับ
ม
อ่าก็จะเป็นเรื่องราวของพระเอกซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเอ่อด้าน social security เลยไซเอ่อ cyber security นะครับก็มันเอ่อไม่เคยตกหลุมมิจจี้เลยนะครับจนกระทั่งมาเจอนางเอกก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะนางเอกจะเป็นมิตรจริงหรือมิจจี้กันแน่บางทีก็ดูเหมือนมิจจี้มากบางทีก็ดูเอ้ยไม่ใช่นี่อ่าแล้วเราไปลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วอยากอยากอยากจะให้ดูแล้วก็ทั้งสนุกมีรอยยิ้มมีความสนุกในตรงนั้นด้วยแล้วก็เออได้ได้ลองคิดดูดูด้วยว่าบางครั้งสิ่งที่เรามองเห็นสมัยนี้สังคมตัดสินกันง่ายมากแต่บางทีมันอาจจะต้องดูอีกอีกนิดนึงไอ้ที่มันเหมือนจะใช่อาจจะไม่ใช่ไอ้ที่ใช่อาจจะอาจจะไอ้ที่ไม่ใช่อาจจะใช่ก็ได้อ่าลองดูครับ
อืม อา อืม อา อา ค่ะ แล้วระยะเวลาในการทำเพลงนี้ตั้งแต่เริ่มแรกจนปล่อยเลย มันใช้เวลานานเท่าไรคะ?
เริ่มแรกจนปล่อยประมาณปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งอาปีหนึ่ง
ปีหนึ่งปีเกินนิดๆด้วย
อืม ก็คือเราจัดเตรียมวางแผนอะไรกัน ก็ปีหนึ่งก็สำหรับนักดนตรีอย่างเรา เราคิดว่ามัน มันเร็วหรือมันช้าไป
เออถ้าการทำทุกอย่างมาขนาดนี้นะครับก็คือทำเองเป็นหลักซะเยอะเลยแล้วก็มีใช้ทีมงานด้วยเพราะเราไม่มีอะไรที่ทำคนเดียวได้
อา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องมีทีมที่เจ๋งด้วยคือเราเจ๋งทีมทีมเราก็ต้องเจ๋งด้วยนะครับแต่ว่าเออในการที่เราทำที่มากกว่าสโคปการอยู่ค่ายแล้วแค่ทำเพลงผมว่าเป็นเวลาที่ที่
พอดี
ใช่ครับ
อา แล้วเพลงนี้มีการ อ่า featuring กับลูกสาวของป๋าเทพ โพธิ์งามใช่ไหมคะ
ครับ
อา ยัง ยังไงคะ เราไปเชิญชวนเขามาได้ยังไง เราไปหลอกล่อเขามาได้ยังไงคะ
<chuckles> ครับน้องทอฟฟี่นะครับอ่าก็หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยในเพลงคำถามนะครับที่ในต้นปี สองพัน ที่ที่เออน่าน่าจะมีคนที่จำยังจำกันได้อยู่จำเสียงนี้กันได้ที่
อา
เออก็ความรัก มันเป็นข้อความลึกๆของใจ
อื
ถ้าถามว่าหน้าตาเป็นแบบไหนฉันคิดว่าเขาหน้าตาเหมือนเธอ
ม
ประมาณนี้นะครับ
อา
อ่าน้องทอฟฟี่เนี่ยก็เคยร่วมงานกันตอนที่ผมทำเพลงให้กับ พ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
อืม
ตอนที่ท่านจากไปก็รวมศิลปินมากกว่า แปดสิบ ชีวิตในตอนนั้นแล้วก็มีน้องทอฟฟี่ด้วยคนหนึ่งก็ได้รู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เป็นเพื่อนใน Facebook กัน
อืม
แต่แต่ว่าสิ่งที่ประทับใจในการเชิญเข้ามาเนี่ยคือตอนช่วงที่ สัก หกเจ็ด ปีก่อนช่วงที่มีโควิด ทุกคนก็อยู่บ้านเขาก็ออกมาร้องเพลงแบบแทบจะทุกวันเลยอัดเป็นคลิปอะไรเงี้ยผมก็ได้เห็นความ music lover ของของเขาว่าเฮ้ยเขาชอบร้องเพลงจริงๆร้องเป็นแนวแจ๊สบ้างแนวอะไรบ้างเราก็เลยรู้สึกว่า เราอยากจะให้คนที่มีความสุขในการร้องเพลงขนาดเนี้ยมันร้องในเพลงเราถ้าเราจะ feat กับใครในสักสักครั้งหนึ่งเราต้องการอารมณ์นี้
อื
อ่าพอถึงเอ่อเวลาที่เราทำเพลงนี้ถ้าเราพูดแค่เรื่องเอ่อเรามุมเดียวในที่เราเจอ
ม
มิจฉาชีพหรืออะไรก็ตามมันก็จะเห็นแค่มุมเราแต่มันจะมีสีสันมากขึ้นถ้ามี
ค่ะ อีกมุมหนึ่งใช่ไหม
อีกมุมหนึ่งด้วยว่าเอ๊ะมิจฉาชีพที่เข้ามาก็ลูกล่อลูกชนดูสดใสดูแบบน่ารักนะเลยทำให้เคลิ้มได้
อา อืม
อ่าก็เลยนึกถึงน้องทอฟฟี่ครับ
ค่ะ
แล้วพอไปเชิญน้องทอฟฟี่มาก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะว่าเป็นเพื่อนใน Facebook กันอยู่แล้ว
อืม
อ่าเรียกว่าหยอดๆกันไว้ไว้อยู่แล้วว่าเอ๊ะถ้ามีอะไรพี่สนใจนะอะไรเงี้ย
อา
อ่าพอถึงเวลาเชิญเขาเขาก็เลยเออมาได้ไม่ยากครับ
อืม แล้วเวลาการถ่ายทำ เอ็ม วี ของเรา เรา เราแสดงเองกับพี่ทอฟฟี่เลยไหมคะ หรือว่า
เออมีพระเอกนางเอกเป็นตัวหลัก
มีพระเอกนางเอกอา
อ่าแต่ว่าตัวเราเนี่ยเหมือนเป็นเหมือนคนเล่าเรื่องแล้วก็เป็นตัวเสริมกับน้องทอฟฟี่
อืมอา
ครับ
อุปสรรคในการทำเพลงนี้มันมีไหมคะ?
เออมีก็มีมีความท้าทายอยู่ตลอดนะครับแต่ว่ามันมีความพอเราสนุกแล้วมี passion เนี่ยทุกอุปสรรคมันเลยกลายกลายว่าเอ้ยมันผ่านไปได้
อืม
ครับแต่ว่าถ้าเราคิดว่าถ้าเราไม่ไม่ได้มี passion อยากทำเจอบางอุปสรรคเราอาจจะท้อก็ได้
อา
ครับ
พอมาวันเนี้ยเรา เราเรียกได้ว่าเราเป็นโปรดิวเซอร์แบบมืออาชีพและนักแต่งเพลงมืออาชีพแล้ว
ครับ
วันที่เราเริ่มต้นเข้ามาเป็นแบบโปรดิวเซอร์แล้วก็นักแต่งเพลงให้กับศิลปินดัง ๆ ค่ะ เรามีความท้อหรือแบบมีความอยากจะถอยกับอาชีพนี้แล้วไหมคะ?
มีครับถ้าจะบอกจริงก็คือมีความท้อถอยมันก็เหมือนทุกอาชีพใช่ไหมครับอ่ายิ่งเออเรามีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กเลยจริงๆคือตั้งแต่ปสองเลยที่อยากอยากจะเป็นนักแต่งเพลงแล้วก็พ้นเบื้องหลัง แต่เราชัดเจนตั้งเออตั้งตั้งเออตั้งแต่แรกแล้วเข้ามาในวงการเร็วก็คือตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
อา
นะครับแล้วเก็บเงินล้านแรกได้ตั้งแต่อายุก่อนยี่สิบ นะครับก็อยู่กับอาชีพนี้เราเคยคิดว่าอาชีพนี้โอ้ยมันสบายแล้วเราเราเจออาชีพที่รักแล้วมันคงอยู่กับเราตลอดไปแต่มันก็จะไม่ใช่เพราะผ่านไปถึงช่วงช่วงเวลาหนึ่งมันก็จะเจอพิษเศรษฐกิจเจอโน่นนี่นั่นที่มากระทบอยู่ตลอดเวลา นะครับหลายๆคนที่ทำมาในช่วงเริ่มต้นบางคนก็อาจจะเลิกทำไปแล้ว
อืม
อ่าแต่ว่าเรายังผ่านมาอ่ะพอผ่านยุคคีตาไปผจญภัยยุคอินดี้มายุคเป็น อาร์ เอส ตอนที่มาที่ค่าย อาร์ เอส ก็จะเป็นยุคที่เป็นเอ่อ ซี ดี ใช่ไหมครับแล้วพอมาเป็นก็จะเริ่มเข้าสู่ดาวน์โหลดก็มาที่แกรมมี่
อืม อา
แล้วพอแกรมมี่เออสมัยนี้ค่ายก็ลดการทำเพลงใช่ไหมครับทุกคนก็มาทำทำอิสระแล้วก็ออกออกมาทำอิสระอีกในแต่ละขั้นตอนมันมีตอนที่เรารู้สึกว่าเเราอยากจะเลิกเหมือนกันแล้วก็
ค่ะ อืม
ลองเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นซึ่งเราก็เคยลองเปลี่ยนไปทำด้วยนะครับ
อืม
อ่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วความพอเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปทำอะไรก็ตามเราก็ยังขาดสิ่งนี้ไม่ได้มันเป็นความรักในสิ่งที่เราทำจริงๆครับ
ความรัก อา แต่วันนี้เราก็เลือกที่จะกลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เนาะ ค่ะ แล้ววันนี้เราปล่อยเพลงออกไปแล้ว เราคิดว่าอนาคตเราตั้งเป้าไว้ยังไงว่าเราจะปล่อยกี่ซิงเกิลต่อปี หรือจะตั้งเป้าไว้เท่าไหนคะ?
อ่าจากที่พอเรามี passion ก้าวมาสู่เบื้องหน้าแล้วนะครับแล้วก็จริงเออแล้วก็จริงจังก็คือเออก็ตั้งเป้าไว้ไว้ว่าเออภายในห้าปีเนี่ยอย่างน้อยห้าปีเราเราจะทำเพลงในฐานะศิลปินเบื้องหน้าออกมาเนี่ยเออสักปีละ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ซิงเกิล
อา
ครับ
เพลงนี้ปล่อยออกไปแล้ว feedback สำหรับเราภูมิใจไหมคะเกินคาดไหม?
ภูมิใจมากๆครับเกินคาดครับแต่เราก็มีความแอบลุ้นลุ้นนิดๆเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะแบบเราตั้งใจขนาดนี้มันจะโอเคไหมแล้วเราไม่ได้มีเอ่อค่ายใหญ่ที่
มัน อา
back ด้วยเราทำอิสระใช่ไหมครับเราทำเองแล้วหลายอย่างหลายอย่างก็เป็นการทำครั้งแรกด้วยนะ
อืม อา
อ่าแต่เราเราเราก็ทำก็เออพอออกพอออกมาเนี่ยมันมันก็เออเราเราไม่ได้คาดหวังกับผลลัพธ์มากแต่เรามุ่งหวังกับการทำว่าปัจจัยทุกอย่างเราอยากทำให้มันครบถ้วนแล้วโดนที่สุดแบบให้มันดีที่สุดให้คนฟังได้สัมผัสเออผลงานของเราในฐานะศิลปินเบื้องหน้านะครับ
อืม ค่ะ
พอเราโฟกัสตรงจุดเนี้ยแล้วก็ปล่อยวางมันก็จะมีความลุ้นว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะ
อา
นะครับแต่ว่าพอปล่อยไปเอ่อเริ่มจากปล่อยเพลงก่อนลงในทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนะครับก็เอ่อยอดเอ่อยอดการรับฟังก็ยอดเยี่ยมมากๆครับใน YouTube Music ตอนนี้ก็
อืม
หนึ่งแสนวิวแล้ว
โอ
เออ หนึ่งแสนการรับฟังแล้วนะครับตอนนี้เพิ่งปล่อยไปน่าจะสักเดือนได้นะครับ
้ อา
อ่าซึ่งเราไม่ได้มีเราเราเหมือนเราทุกครั้งเราอาจจะมองไกลบนไหล่ยักษ์เราอยู่อยู่อยู่ในมีค่ายใหญ่ใช่ไหมแต่ครั้งนี้มันเหมือนเราเอ่อยืนบนขาขาตัวเองครับมัน
อืม เหมือนนับหนึ่งใหม่
ใช่ใช่เหมือนกับเออเราเออคือเออมันมันจะมีคำพูดหนึ่งที่ผมผมใช้พูดนะครับเออก็คือชนะชนะเพราะยืนบนไหล่ยักษ์เนี่ยไม่ภูมิใจเท่าชนะเพราะยืนบนขาตัวเอง
อา
อ่าก็ครั้งนี้ก็รู้สึกว่าโอ้มันมันมันโอเคแล้วก็เออ lyric เอ็ม วี เป็นเป็นแบบเหมือนมีเนื้อร้องเพลงที่น่าที่น่ารักน่ารักนะครับแล้วก็เป็น เอ ไอ ทำจากภาพนิ่งเออของเรา lip sync อะไรเงี้ยก็ปล่อยออกปล่อยออกไปก็ตอนนี้ก็แสนวิวแล้ว
อ๋อ โอ
อ่าปล่อย้ไว้ได้สัก สามอาทิตย์ได้ แล้วก็ เอ็ม วี ที่เพิ่งปล่อยออกไปก็น่าจะประมาณสักสอง สองอาทิตย์ ก็ สามแสน กว่าวิวแล้ว
โอ้ ก็ถือว่ามันก็สูงเหมือนกันนะคะสำหรับครั้งแรกของเรา
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม มาถึงเพลงที่ สอง เรามีการแบบพูดคุยกับทีมงานหรือยังคะ?
อา มีการเตรียมตัวแล้ว
เตรียมตัวแล้ว
มีการเตรียมตัวแล้ว
เราจะไปในแนวไหนคะเพลงที่ สอง
อา ต้องรอดูกันนะครับ
อา
อาต้องรอ ต้องรอ รอดูกัน แต่จะบอกว่า เอ่อ น่ารักแน่ๆ
อา น่ารักอีกแล้วใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ครับ จะ
เราจะแจกรอยยิ้ม
เอ่อ แจกรอยยิ้มต่อยอดจากเพลง เพลง เพลงนี้เหมือนกัน
อา
อา ครับ
อาในส่วนตัวของพี่ปอ พี่ปอก็ผ่านศิลปินมาเยอะ ทำงานมาเยอะแล้ว พี่ปออยากทำเพลงแนวไหนเป็นพิเศษไหมคะสำหรับตัวเอง?
เอ่อ จริง ๆ แล้ว อยากทำเยอะนะ แล้วจริง ๆ ก่อนที่จะ เอ่อ ถึงวันนี้ที่เราจะอยากทำจริง ๆ มันก็เคยมีอารมณ์ที่มีคนชวนทำ หรือมีแบบ <tsk> คน เห็นคนเขาทำก็ลองทำด้วย แต่มันยังไม่ได้มี passion ขนาดนั้น
อืม
หรือเคยร้องเพลงละคร หรืออะไรเงี้ย เราก็เคยเหมือนค้นหาตัวเองมาจากการที่เราลองแหย่ไปนิดหนึ่ง ๆ นะครับ พอใน ใน ในวันนี้เราเลยรู้ เลยรู้แล้วว่าอะไรที่เราชอบ เราก็ทำให้คนอื่นได้ เพราะผมชอบเพลงหลาย หลาย หลายแนวมากครับ
อา
อา แต่ว่า เอ่อ มันไม่จำเป็นที่เราจะต้องร้องทุกอย่างที่เราชอบ
อืม
อา เราก็ เอ่อ อย่างผมทำเพลงให้ฝันดีฝันเด่นตั้งแต่อดีตใช่ไหมครับ มันก็เป็นออกเป็นแบบ เป็น เป็น เป็นแฟชั่น เป็นดูโอนิดหนึ่งใช่ไหม
อืม
อา ทำให้ ดี ทู บี ทำให้คุณบี้ อย่างเงี้ย กับทำให้ดัง พันกรก็เป็นร็อก เพิ่ม เอ่อเพิ่มความเข้มข้น
เรียกได้ว่าทำหลากหลายเลย
ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้เราแบบ ทำได้เรื่อย ๆใช่ไหมคะ?
ครับทำให้พี่เบิร์ดเพลงอยากบอกรัก ก็เป็นออกเป็นเพลงเพราะฟังที่
อา
เอ่อ ฟังสบาย ใช่ไหมครับฟัง
อื ม
ฟังเพราะ อะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้ก็คือเราอยากทำเพลงแบบสดใส ๆ ให้แฟน ๆ ได้เอาไปฟังสนุก ๆ กันช่วงปีใหม่ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับใช่ครับ แล้วถ้าจะมีเพลงช้า ก็จะเป็นเพลงช้าที่เป็นต่อยอดจากแนวนี้แหละ คือใช้ เอ่อ กีตาร์เป็นตัวเดินเรื่อง
อา
นะครับ แต่ว่าก็มีความอิเล็กทรอนิกส์ผสมเพื่อให้มีความความ modern
อืม เรียกได้ว่าปีหน้าเราได้ฟังแน่ ๆ ซิงเกิลนี้ ซิงเกิลต่อไป
แน่นอนครับ
อืม ก่อน จะไปวันนี้เราขอเหตุผลที่สำหรับคนที่ไม่ควรพลาดฟังเพลงนี้ค่ะ
อา คนที่ เอ่อ สำหรับทุกๆคนนะครับที่อยู่ในโลกยุคนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตก็คือเราไม่มีเพลงรักที่เป็นเพลงที่พูดถึงมิจฉาชีพเลยใน ในประเทศไทย
อา
อ่า จน จนถึง ถึง ถึงตอนนี้ที่พูดถึงเรื่องมิจฉาชีพจริงๆนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงรักดักมิจจี้เพลงแรก ในสยามประเทศเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้มาฟังเพราะพลาด
<chuckles>
พลาดไม่ได้เลยนะครับ ที่จะได้มาฟังอะไรที่มีความ create เก๋ เอ่อ เก๋ไก๋ด้วย ดูซิว่ามันเรียกรอยยิ้มยังไง แล้วก็เตือนใจเราให้สร้าง สร้างสรรค์สังคมยังไง นะครับ
อา
ก็เอ่ออยากฝากไว้ด้วย แล้วก็ เอ็ม วี นะครับ อย่าพลาดเลย เพราะ เพราะว่า เอ่อ ต้องบอกว่าเสียงตอบรับดีมากๆ แล้วก็สนุกมากๆ หลายๆคนบอกว่า เฮ้ย มัน มันสนุก แทบจะเป็น เอ่อ เหมือนดูหนังสั้นเลย เพราะมันเป็นเอ่อ
อื ม
เป็นเหมือน เอ่อ เอ็ม วี ในรูปแบบ mini movie music video
ว้าว
ครับยาวเกือบ สิบ นาที
โอ้ เรียกได้ว่ามีความพิเศษหลาย
ครับ
ๆ อย่างเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับแล้วถ้าดูสถิติข้างหลังบ้านนะครับ ใน ใน YouTube เนี่ย เวลาดูเฉลี่ย เกิน เกินครึ่งนะครับ เอ่อ เกือบ สิบ นาทีเนี่ย คนดูเกือบ หก นาที
อืม
เวลาที่ดูเฉลี่ย เอ่อ เวลาดู ดู ดูเฉลี่ยเนี่ย บางคนอาจจะ มาปุ๊บปัดทิ้งไปแค่แป๊บเดียวบางคนอาจจะดูจบบ้างบางคนดูกลางเออแค่ครึ่งนึงอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าเวลาดูเฉลี่ยถ้าคนที่ทำ YouTube จะรู้ว่า มันเยอะมากนะเกินครึ่งขนาดนี้ครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรที่เจ๋งคนถึงดูขนาดนี้อยากชวนไปดูครับ
อืม อา สามารถติดตามรับชมรับฟังได้ที่ไหนคะ?
ครับก็สามารถฟังเพลงนี้นะครับได้ที่ช่อง YouTube ปอกสินะครับ P O R K A S I นะครับปอกสินะครับสามารถ search search ใน Google ก็ได้นะครับอ่า search ว่าเอ่อชื่อเพลงเธอเป็นมิตรหรือเป็นมิจแล้วก็ เอ็ม วี เธอเป็นมิตรหรือหรือเป็นมิจ lyric video
อา
อะไรเงี้ยแล้วก็ฟังได้ทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งด้วย
ค้นหาได้เลย อา แล้ว อ่า challenge ล่ะคะ ถ้าสมมุติว่ามีหลายคนสนใจที่อยากจะ talk แล้วก็อยากจะ create คลิปวิดีโอขึ้นมา จะต้องติดแฮชแท็กอะไรไหม หรือว่าทำยังไงถึงพี่ปอจะได้รับชมค่ะ?
ครับก็เอ่ออยากให้ติดตามกติกานะครับดูใน เอ็ม วี นะครับเอ่อในช่อง description ของ เอ็ม วี เนี่ยด้านล่างจะมีช่องทางติดต่อผมอยู่นะครับ
อา
อ่าผมผมจะอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าจะเปิด challenge นี้เมื่อไหร่แต่ในในในเดือนนี้แหละนะครับแล้วก็จะบอกกติกาในนั้นนะครับก็อยากให้ไปติดตามกันได้โดยเฉพาะในช่องทาง
อืม
Facebook ส่วนตัวผมจะเอ่อทิ้งไว้ทั้ง TikTok ทั้ง Facebook ส่วนเอ่อส่วนตัวโดยเฉพาะ Facebook ส่วนตัวจะอัปเดตบ่อยบ่อยที่สุดก็ไปดูแต่เดี๋ยวจะอัปเดตทุกช่องทางอยู่แล้ว
อืม อา
นะครับก็ฝากไป challenge สนุกๆกันด้วยครับ
อา แล้วก็สามารถติดตามผลงานต่าง ๆ ใน Facebook ของพี่ปอได้เลยใช่ไหมคะ?
ได้เลยครับได้ได้เลยแล้วก็จะมีสติกเกอร์ไลน์ด้วยนะ
อา อา
อ่าเปิดตัว challenge พร้อมสติกเกอร์ไลน์แก๊งสกรีนมิด
อุ๊ยสกรีนมิดด้วย
อ่า ครับน่ารักแน่นอนแล้วก็ควรจะมีติดไว้เพื่อไว้ หยอกมิตรหรือดักมิตรอ่าหยอกมิตรหรือดักมิตรนะครับ
<chuckles> ได้เลยค่ะ ก่อนจะจากไปวันนี้อยากจะให้พี่ปอร้องสด ๆ ให้แฟน ๆ ได้ฟังหน่อยได้ไหม สักนิดหนึ่งเป็นน้ำ
ยินดีมากๆเลยครับ
จิ้มๆได้เลยค่ะเดี๋ยว
ยินดีมากๆเลยครับโอเคงั้นเดี๋ยวขอหยิบกีตาร์ก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
มาแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเพลงสด ๆ จากพี่ปอกันก่อนที่จะไปฟังเพลงเต็มใน เอ็ม วี
ครับ
จากช่อง Youtube กันนะคะทุกคน
เราเอาครึ่งเพลงหรือว่าเอาแค่ท่อนฮุก
เอาแค่ท่อน Hook ก็ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้เขาไปชมความสดใสใน
อ่า
เอ็ม วี กันดีกว่า
อ่าโอเคเอาแค่ท่อนฮุกนะครับ
ได้เลยค่ะ
ที่ดูเธอเป็นมิตรที่แท้เธอเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า ตกลงเธอหวังแค่จะหลอกหรือคบยาวต้องการทรัพย์สิ่งของหรือหัวใจก็อยากเลิฟนะถ้าปลอดภัยเฉลยที่ได้ไหมเธอมีนาว
ว้า
ฝากติดตามด้วยนะ
ว และอย่าลืมไปดู เอ็ม วี กันนะคะสำหรับเพลง
เธอเป็นมิตร หรือเป็นมิจฉ๋ครับ
โอเคค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย